สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ในเกม Overwatch สอง ถูกต้องแล้วครับผมเข้ามาถูกเกมแล้วอยู่ในเกม Overwatch สอง ครับในส่วนของ Overwatch 2 ซีซั่นที่ ห้า ครับอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ test ที่เรียกได้ว่า โอ้โหเข้ามาคือโคตรอลังการนะครับมาดูกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้างในซีซั่น ห้า นี้สำหรับ Overwatch สอง ครับก่อนไปดูลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมเข้ามาเราเห็นก่อนเลยว่ามีในส่วนของเอ่ออะไรนะ Quest Watch นะครับที่เราได้เห็นกันแล้วก็คือแบบธีมในรอบนี้จะเป็นกึ่งๆ เหมือนเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อ่าจะมีแต่ละตัวละครจะมีอาชีพจะมีหน้าที่เหมือนเหมือนเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เราเล่นกันเลยเกมเก็บเวลนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งธีมที่ผมว่าน่าสนใจมากนะครับผมก็มาดูกันว่ามีอะไรมาบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Battle Pass แล้วก็ skin ใหม่ๆนะครับก็จะอยู่ในคลิปนี้นะครับผมมาในส่วน Battle Pass ครับมาเลยครับ Quest Watch ครับตัวแรกเลยนะในส่วนของโอริสาครับกริฟฟินนะครับกริฟฟอนนั่นเองนะครับก็เป็น skin อ่าที่สำหรับใครที่เติมพรีเมียมนะครับก็จะสามารถได้ skin นี้ไปเลยเป็น skin ที่ผมว่าสวยมากอุ้ยผมว่ารอบนี้ทำสวยนะทำดูดีเลยนะครับผมแล้วคือใครเติมปุ๊บได้สอง skin เลยนะแล้วก็ในส่วนของ skin นี้ครับของพระครับ Royal Astronomer ครับก็เป็น skin ที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรนะนักดาราศาสตร์นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าสวยมากสำหรับพรีเมียมรอบนี้นะสอง skin ฟรีๆเลยซึ่งรอบนี้ไม่มีตัวละครใหม่นะครับก็เลยจะ skin ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับอ่าอย่างที่สองก็คือเป็นในส่วนของเหรียญร้อยเครดิตนั่นเองเอาไว้ปลดเอ่อปลดในส่วนนี้ไป
We are simply on different levels.
ครับผมเป็นในส่วนของปลดพวก skin เนาะอันนี้ท่าไฮไลท์โชว์ท่าของแรมครับอ่าโอเคไปต่อไปต่อท่าคิริโกะครับเอ้ยโยลูกเต๋าเหรออ่าท่าท่าแบบอันนี้ลูกเต๋าฮะไปต่อไปต่อนี่เลเวลเอ้ยเป็นเลือดเป็นเลือดเอ้ยน่ารักว่ะน่ารักว่ะน่ารักอันนี้น่ารัก
Who said chivalry is dead?
อันนี้ฟรีนะครับอันเมื่อกี้ อ่าไปต่ออ่านี่เป็น slime ครับ Slime Queen ครับอ๋อเป็นมอนนะอารมณ์เป็นมอนมอนในพวกแบบเกม เอ็ม เอ็ม โอ วะเฮ้ยผมว่ารอบนี้ทำมาเจ๋งดีว่ะธีมมันชัดเจนดีนะอ่าเป็นท่าตอนอ่านหนังสือครับ Victory Pose ครับอุ้ยเท่เท่เท่ไปต่อ Game Over อันนี้ของเหมยว้าวเนี่ยเหมือนแบบรับ quest รับ quest อุ้ยมี potion ด้วยว่ะ Healing Potion
Rust, my greatest weakness.
อ่าโอ้โหเกนจิอยู่ด้านขวาแล้วอันนี้ slime ว้า Royal Guard ครับเกนจิครับนะเลเวลยี่สิบก็นานๆทีจะเจอ skin เกนจิสักทีนะครับเฮ้ยเท่อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะโง่ดูดีว่ะ Royal Guard นี่คล้ายๆของ Soldier ป่ะโอ้แต่ว่านี้ดูดูเท่กว่าอันนู้นมันอวกาศไปหน่อยก็อวกาศแหละอันนี้เราอยู่กันในแบบเออเกมโอเฮ้ยผมว่าเกนจิสวยนะเกนจิสวยเลยเดี๋ยวไว้ไปดูรายละเอียดอีกทีตอนดู skin นะครับนี่ดู Battle Pass ก่อนอ่า โอ้มีการรับรับดาบด้วย ดาบมันไม่ตัดไม้หักเหรอฮะ <laughs> ดาบไม่คมเหรอ มีดไม่คมเหรอ ไปกันต่อครับ อ๋อท่ายืนครับ กริฟฟิน กิฟฟอน อ่า แฮมมอน อ่า เนื้อครับ อ่ะลืมฟัง
Uh, you know yourself.
you know yourself โอเค อันนี้เป็นมานาอะ spell poison ว้าต่อไปเป็นในส่วนของ skin อันนาอามารีครับ อ่าแป๊บนึง <laughs> กดไม่โดน Polar นั่นเอง หรือว่าเป็น skin ที่เรียกว่า อยู่แบบหิมะเหรอขั้วโลกอะไรเงี้ย ก็เป็น skin ที่ผมว่า โอเคนะ เท่ดีนะครับผม ว้าว แต่ยังยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเคสวยครับสำหรับอันนา ต่อไปครับทาโรทอกครับ Rock Out เอาไปต่อไปต่อกดทีรัน ดูฟิต
Gain more experience before you challenge me again.
อ่า พูดยาวซะด้วย ว้าวพาชิพาชิสลามี่สลามพาชิสลามเฮ้ยน่ารัก ง้อไอ้นี่เกนจิ ดูแต่เกนจิแล้ววันเนี้ย
There are slimes with more personality than you.
อ่าโอเค ท่าโซเจอร์ว่ะ เฮ้ย เอาปืนยิงเหรอ อ๋อ finger gun นะครับ skin ต่อไปครับ เหมยครับผม ว้าว อาเชมิสใช่ไหม เออ นะครับ ก็ หุ้ยสวยว่ะ ผมว่ารอบนี้ทำ skin สวยมากเลยนะ ทำ skin แบบ คือใครชอบเกม เอ็ม เอ็ม โอ อ่ะ ผมว่ารอบนี้น่าจะ น่าจะถูกใจนะครับ เฮ้ย สวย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  มี มียงมียา นี่โดนยิงตายแล้วยาแตกไหมครับ <laughs> เฮ้ยแต่สวยนะ รอบนี้ทำสวยมากครับ อืม โอเค ไปต่อนะครับ อ่าถ้า อุ๊ย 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 Mystic ครับ อ๋อ พรีเมียมจะปลดในเลเวลนี้เลยเหรอ สี่สิบห้า เลยครับ เพราะมีตัวละครใหม่ครับ แหม spoil Mystic ไปแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีหนึ่งเต็มๆนะครับ ก็เป็น skin ในส่วนของ Tracer นั่นเองครับ อ่า Tracer Adventure Skin นั่นเองนะครับ สวยมาก เดี๋ยวไว้ไปดูกันรายละเอียดเนาะ อุ้ย เกนจิจะโดนขโมยเหรอ <laughs> ไปต่อไปต่อ อ๋อ นี่ท่าเหมยนะฮะ โอ้โห ไอสเก็ตว่ะ อ่ะ ไอสเก็ตจริงๆด้วย โอ้โห Honeycomb นั่นเอง หรือว่าเป็นรังผึ้งครับ อ่า skin รังผึ้งฮะ อ่า ในส่วนของ Wrecking Ball ครับ แหม ในส่วนของตัวหนูนี่ก็ใส่ในส่วนของไอ้นี่ด้วยนะฮะ หมวกด้วยนะ เป็นผึ้ง เป็นผึ้ง น่ารักดีนะ เออ แต่เป็นบอลน่าจะเป็นแบบเหลืองๆมาเลยนะ เอ้ย skin นี้น่ารักดีนะครับ ใครที่เล่นบอลน่าจะชอบอยู่ ไปกันต่อครับ นี่ไง <laughs> โอ้ย น่ารักว่ะ skin น่ารักมาก กริฟฟินครับ
This time, I'll roll higher.
โอเค ไปกันต่อฮะ อ่า Quest What Ride Hard ครับ สลาม โอ้โหท่าเดิน อันนี้คืออะไรฮะ โยนดอกไม้ฮะเดินเดินโปรยดอกไม้นะครับผมไปต่อ
It was a dark and stormy night.
ว้าว
That
skin ฟรีโอ้โหคิริโกะว่ะโรครับโอ้โห เท่จัดถึงว่ามีในส่วนของเมื่อกี้นะแม่ขโมยของเคนจิเลยเดียว อุ้ยเฮ้ยรอบนี้สวย คือมันก็ดูแบบย้อมๆแหละอะก็แต่ก็ผมว่าสวย ผมว่าทำมาดูดีด้วยความมีผ้ามีผ้าคลุมบนหัวฮะอันนี้สวยว่ะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเนาะอีกทีนึง อ่านี่เป็นท่า
You can still be good while being up to no good.
โอเคไปต่อ อ่ะ หกสิบห้าก็ปลดเหรอ แอดหนึ่ง อ่ะเมื่อ คืออะไรมันปลดสองมันคือต้องปลดหลายรอบเหรอครับหรือว่าไงวะ เออนั่นแหละไปต่อ
I could use an adventure.
น่าจะปลดไม่เหมือนอ๋อน่าจะปลดไอ้นี่ไม่เหมือนกันอ๋อคือต้องเล่นให้ครบถึงจะปลดอ๋อคือจะปลดคือไม่ได้ว่าอัดแปดสิบปุ๊บปลดหมดเลยอ๋อจะปลดแค่ในส่วนของแต่ละแต่ละแต่ละชุดนั่นเองครับว่า mythic รอบนี้มันมีสามอันก็คือปลดอันนี้อันที่หนึ่งพอเลเวลต่อไปปลดที่สองอ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ ท่าอะไรฮะ highlight intro ว้าว level up ไรฮาร์ดว่ะ Demon Lord ครับอุ้ย อุ้ยอุ้ย skin รอบนี้เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องอ่ะสวยสวยสวยเลยอ่ะคือสวยมากดูดิ โอ้โหสวยกว่าไอ้ลังกระดาษที่ผมซื้อ <laughs> เฮ้ย Battle Pass รอบนี้ผมว่าต้องเติมนะทุกคนสวยจริงอันนี้สวยจริงนะครับดูดีจัดเลยอ่ะ โอเคไปต่อ อ่ะไปสลามก็ขี่เออ พายเรือฮะไปต่อ อ่าเควชวอตคริโกครับ อุ้ย อ๋อในส่วนของโอริสาจะให้เทรเซอร์ขี่เหรอฮะกริฟฟินนะกริฟฟินใช่ไหม ในลูกเต๋า
Six demonic hearts burn within my chest.
ว้าว เจ็ดสิบเจ็ดครับเจ็ดสิบแปดหัวใจเลือดเต็ม อุ้ยท่าเทเซอร์อ๋อท่าซอมบ้า อ๋อปุ๊บอีกแล้วแม่ จุดขายจริงๆครับ อ่ะแล้วก็ในส่วนของ skin ครับนี่เลยฮะอ๋อจะปลดเอาสุดท้ายครับอ่าคือเหมือนเก็บเลเวลอ่ะ คิดสภาพเก็บเลเวลมา ค่อยๆมาจนชุดเต็มนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละชุด มีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับผมอันนี้คือ Battle Pass นะมาในส่วนของฮีโร่ครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างซึ่งผมขอปรับนิดนึงนะครับให้เป็นเอ่อฟิลเตอร์ ให้เป็นในส่วนของซีซั่นห้าอย่างเดียวเลยนะครับจะได้รู้ว่าตัวไหนของมาใหม่ในซีซั่นห้าบ้างนะครับก็จะมานั่งเช็คทีตัวเลยผมจะเน้นในส่วนของ highlight intro กับ skin นะอย่างอื่นผมก็เปิดให้ดูไปแล้วตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับอ่ะ เจ คิว ครับ Junker Queen มีในส่วนของนี่ฮะ skin ครับ Gladiator Queen นั่นเองนะครับ ว้าว skin สวยมากรอบนี้ ว่า skin สวยนะ ดูปืนหน่อย โอ้ ขวานอุ้ยขวานสวย อันนี้ขวานสวย แล้วก็มีดครับ อืม ดูดีดูดี Highlight Intro ว้าวผมว่าน่าจะขายเป็นแพ็คแหละนะครับ อันนี้ เท่าที่ผมดูนะ ก็นี่ที่มันเขียนไว้นะครับ ว่าจะมาขายใน shop อืมน่าจะเป็นแพ็ค อันนี้สวยอยู่ โอริสาครับ นี่ก็อยู่ในส่วน Battle Pass นะครับ มีหอก อุ้ยหอก อุ้ยหอกสวยว่ะ ทำสวยอยู่นะ อันนี้เราเห็นไปแล้วเนาะ โอเค ไปกันต่อ Victory Pose อ๋อท่ายืนเมื่อกี้ อย่างอื่นไม่มี ไปต่อรามาตาครับ รามาตามี skin ครับ Jade Totem ครับ อ่า Jade Totem อืม ก็โอเค ใช้ได้ ก็เดี๋ยวมาขายใน shop เนาะ เป็น skin ระดับ epic ครับ Highlight Intro อันนี้เราเห็นไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เลยที่เป็นท่าดึงมา ดึงลูกบอล แล้วก็มองหน้าครับผม โอเค สวยอยู่ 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 ไปกันต่อไรฮาร์ดอันนี้เราเห็นแล้วครับ Demon Lord ครับ อุ้ยสวยมาก เห็นเต็มๆคือสวยมาก ค้อนก็สวยดูดิ โว้ โอ้รอบนี้ทำดี skin นี้สวยเผลอๆสวยพอๆกับ skin Mythic เลยนะ รอบนี้ Highlight Intro ใส่แล้วเป็นท่านี้อะ อุ้ย เหมาะเหมาะมาก เหมาะกับ <laughs> เหมาะกับ Highlight Intro มากรอบนี้นะครับ อ่าไรฮาร์ดต่อไป Roadhog Roadhog ไม่มีอะไร Sigma ไม่มีอะไร Winston ไม่มีอะไรนะครับ Wrecking Ball อันนี้เราเห็นไปแล้วเนาะ อ่า เป็นเจ้าหนูรังผึ้งนั่นเองนะครับ มีอาวุธไหมอาวุธ อ่า โอเค แล้วก็ Victory Pose อ่าเราเห็นไปแล้วเนาะ ไปกันต่อ Zarya Zarya ไม่มีอะไร Ashe ไม่มีอะไร Bastion ไม่มีอะไร Cassidy อ่า skin อะไร Rizzy เหรอ ใช่ไหม ว้าว ก็สวยอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ เด่นดีจังเลยชุดขาวซะด้วย ปืนสวยอยู่ แต่ผมใส่วุฒทองอยู่นะทุกคน โอเค ตรงนี้หมดแล้วนะครับ Echo นี้เราเห็นไปแล้วเนาะสลามนะครับ ไม่เห็นอาวุธอยู่แล้ว Emote Weapon Charm Emote เมื่อกี้ที่พายเรือ โอเค ต่อไปเกนจิอันนี้เราเห็นไปแล้วนะครับ Royal Guard นะครับ อยู่ใน Battle Pass เนาะเป็น skin ที่บอกสวยมาก ดาวกระจายซะหน่อย ดาวกระจายโอเค ดาบล่ะ ว้า ดาบสวยนี่ดาบสวย emote อะไรต่างๆ โอเค ไปต่อฮันโซฮันโซรอบนี้ไม่มีอะไร จังแรดไม่มีอะไรรอบที่แล้วมีแล้วไงเหมยอ่ะเหมยเราก็เห็นไปแล้วเนาะ อาชิมิสนะครับ อืม โอเค ไปกันต่อฟาราเฮ้ยฟารารู้สึกว่า skin นี้จะเป็นเอ่อ skin ที่เออสำหรับใครที่เติม Battle Pass แบบตัวตัวตัวที่มันบวก ยี่สิบ เวลอ่ะจะได้นะครับ skin Devil นะครับ สวยอยู่นะ โอ้โห ดูดีว่ะ ดูดี เพราะผมเห็นอยู่เมื่อกี้เดี๋ยวดูอาวุธหน่อยดิ งัวกลายเป็นปืนลาวาไปแล้ว ต่อไป Reaper Reaper มี skin ด้วยว่ะ Eagle Warrior อันนี้ก็น่าจะมาขายใน shop ครับมัว อุ้ยสวยเฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย เอ้ย เท่อยู่นะ ปืนมีแบบมีลายด้วย แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ แกโยนทิ้งอย่างเดียว <laughs> โอเค ไปกันต่อ Surgeon Surgeon มีในส่วนของบาริสต้าครับ อันนี้มาขายใน shop นะฮะ อ่า ชงกาแฟครับ กลายเป็นสาวขายกาแฟ จริงจริงในส่วนของเออ Sojourn ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าที่ผมว่า skin สวยนะ เออ รอบนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ดูแบบ อนาคต อ่า บาริสต้าในอนาคตนะครับ ไปดูปืนหน่อย ว้าเป็นไม้ด้วยว่ะ สวยอยู่นะ Victory Pose อ่า ถ้าชูกาแฟ อย่างอื่นไม่มีอะไร ไปต่อฮะ Soldier ซิกรอบนี้มีแต่ไฮไลท์โทรเราเห็นไปแล้วเนาะ Sombra เอามี skin ด้วยเหรอ มาริโอเนต้าเหรอฮะ ใช่ไหม ผมอ่านถูกปะมันคือ skin เหรอ ใช่ไหม ใช่แหละ เออ ก็ขายใน shop เนาะ ก็น่าจะมา เอ้ย แต่ไม่ได้มากับ ไม่ได้มากับท่าปุ๊บเมื่อกี้นะครับ อืม ดูปืนหน่อย สวยอยู่นะ ใช้ได้ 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 ใครเป็น main นางน่าจะชอบครับ ไฮไลท์ก็เมื่อกี้เราเห็นกันนะครับ ท่านี้กลายหุ่นยนต์ไปแล้ว เออ หุ่นยนต์ไปแล้ว โอเค ไปกันต่อครับ Symmetra Symmetra โอ้ มี skin ด้วยว่ะ Conjurer นะครับ หรือว่านักมายากลนั่นเองนะครับ ว้าว สวยอยู่นะ อุ้ยนางสวยอยู่นะ skin นี้ดูดีมากเลยอะว้าว ใครเป็น main นางน่าจะชอบครับ teleport เปลี่ยนด้วย ปืนก็สีม่วงนะครับ โทนสีม่วงนะครับโอ้ย ดูดีนะ skin นี้ skin นี้สวย สวยเลยนะครับ อื่นไม่มีนะครับ ไปกันต่อครับ ทอบยอนทอบยอนมีด้วย steampunk ครับ steampunk steampunk นะครับ steampunk มา เป็นแบบนี่หัวรถจักรครับ มีมีในส่วนของไอน้ำอยู่ข้างบน แต่ skin ที่ดูแบบดูดีนะครับ ทอบยอน ป้อมก็เปลี่ยนไปนะครับอ๋อปืน เฮ้ยสวย skin นี้สวยอยู่ โอ้ steampunk ว่ะ อันนี้สวยอันนี้สวย มีแค่นี้ไฮไลท์โชว์ด้วยเหรอ เป็นไรอ่ะ หุ่นยนต์ เป็นของเล่นเหรอฮะ Creator Joy เหรออ๋อโอเค มีมีไฮไลท์โชว์นะ น่าจะมาพร้อมกับในส่วนของ skin นะ โอเค ไปกันต่อ Tracer ที่เราเห็นแล้ว อ่ะ มาดูในส่วนของ skin Tracer กันดีกว่านะครับ อืม ก็ในส่วนของ skin Mystic นะครับ skin ที่ห้าเนาะซีซั่นห้าแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ สามารถแต่งทั้งหมดอย่างละถึงสาม สามชิ้นนะครับ เป็นอาวุธนะ รอบนี้เป็นอาวุธนะครับ อ๋ออาวุธกับชุดเนาะ เป็นอาวุธ มันดูใกล้ๆได้ไหม หรือไม่ได้ อ่ะดูประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ยเจ๋งว่าแต่งอาวุธได้ อาวุธแรกผมว่าเท่สุดแล้ว <laughs> ดูเป็นอาวุธที่แปลกใหม่มาก เป็นเหมือนธนู แต่ก็เป็นปืนปกตินะครับ แล้วก็ชุดเกราะนะครับ นี่ชุดแรก เลเวล เหมือนเลเวล เลเวลหนึ่ง เลเวลสิบ นี่เลเวลตัน อ่า เป็นการเก็บเลเวลนะครับ color มีสามสีทั้งหมดนะครับ ก็มีสีเอ่อฟ้านะครับ ฟ้าแดง อ่า เหมือนสองฝั่งนี่มาสองฝั่ง แล้วก็สีเขียว อันนี้ เอ็น พี ซี <laughs> ประมาณนั้นแล้วกัน เฮ้ยสวยอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ skin นี้น่าจะดูอลังการสุดแล้ว skin อันสุดท้ายเนี่ยมันมีไฟด้วย อืม โอเค โอเค emote อันนี้ก็ไอเลือดเมื่อกี้นะฮะที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะครับ Widowmaker มี skin ด้วย Dryad นะครับหรือว่านางไม้นั่นเองนะครับก็อืมนางไม้จริงๆฮะเป็นนางไม้ที่เซ็กซี่มากครับทุกคน โอ้โห สวยนะสวยอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ ดูปืนหน่อยว้าวดูดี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 เอาเรื่องอยู่อันนี้ก็รู้สึกจะมาพร้อมๆกับไอ้ที่ซื้อยี่สิบเวลอะนะครับไม่มั่นใจว่าไหนอันไหนก่อนนะเออแต่ผมว่าน่าจะมาพร้อมๆกันเมื่อกี้อาวุธไม่ดู Tracer เลยอะ เนี่ยอาวุธนี่ไง อ่า ดูดีอยู่ดูดีอยู่คร่าวๆคร่าวๆนะครับไปต่ออาณาครับอาณาเราเห็นแล้วมี skin นะครับอืม ปืนปืนเหมือนเดิมนะครับ Sleep Dart เหมือนเดิมอันนี้ไม่ได้ต่างเท่าไหร่อย่างอื่นไม่มีครับไปต่อบัพติสครับ Victory Pose เป็นท่า Victory Pose เนาะ ไม่มีอะไรนะครับบริกิตตอนนี้ก็ไม่มีอะไร Victory Pose เฉยคิริโกะอันนี้เราเห็นไปแล้ว skin นะครับอ่าโรกโรก สวยนะสวยอยู่ โปรชั่นซูซูน่าจะเหมือนเดิมคูไนเหมือนเดิมนะครับแต่อันเนี้ยสวยยันฮิวสวยมากอันนี้อันใหม่เลย นะครับทำลายใหม่เลยอันนี้สวยสวยสวย Victory Pose อ๋อฮิวลูกเต๋าที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ Lifeweaver มีเอามี skin ด้วย Cleric ครับหรือว่าพระนั่นเองครับโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย skin นี้สวย skin นี้ดูดีจัดเลยอะ ดูดิ ว้า โอ้เป็นพระว่ะ มีมือ โอ้ฮิวเฮ้ยสวยสวยสวย skin นี้สวย skin นี้สวยสวยมากสวยมาก ดูแบบ ดูเท่มากเลยอะ อื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปลูซิโอลูซิโอมี skin โอ้ยสองอันเลยเหรอ Bard ครับผมหรือว่ากวีนั่นเองอ่านักกวีอันนี้ก็เหมาะกับลูซิโออยู่แล้วนะครับเป็นนักกวีนะอ่าเล่นดนตรีอันนี้น่าจะเป็น skin Overwatch League หรือเปล่าเพราะมีโลโก้ Overwatch League อยู่นะครับ เป็น skin ฟุตบอลเหรอ โอ้น่าจะเป็น skin Overwatch League นะ อ๋อเป็น World Cup ครับนี่ Overwatch World Cup ครับอ๋อ โอเคโอเคสวยอยู่นะสวยอยู่นะรอบนี้นะ ไปกันต่อ Mercy เอา Mercy มี skin ด้วยเหรอ Lifeguard อุ้ย skin นี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย Lifeguard นี่น่าจะมาช่วงเดียวกับอ่าแคสซิดี้เนาะ อ๋อที่แบบเคยเห็นในในในนี่อยู่อ่ะอ่ะ skin นางมาแล้วฮะ ว้าวสวยสวยสวย ดียังมียังมีผ้าผูก <laughs> นะครับจะได้ไม่ไม่โป๊เกินไปนะครับเออก็ดีแล้วดีแล้วนะครับวันนี้ highlight intro เป็น highlight intro ด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้ชอบ อันนี้ชอบมีเพลงด้วย โอ้ใครเป็นเมอร์ซี่น่าชอบครับอันนี้ โอ้โหไงล่ะวิ่งไปแบบเฮ้ยสวยๆวิ่งสวยๆมีเพลงด้วยไง เอออันนี้จะมาขายใน shop ใช่ปะเฮ้ยผมว่าบางผมว่า main เมอร์ซี่น่าจะซื้อ skin สวย skin สวยไฮไลท์ไฮไลท์เจ๋งด้วยมอยร่าครับ Wicked ครับอ่าก็ตามชื่อเลยครับเรียกได้ว่าตัวร้ายนั่นนะฮะก็ น่าจะเป็น skin Overwatch League เหมือนกันใช่ไหม ไม่ลีกก็ World Cup แหละเอ้ยแต่สวยนะ เอาเรื่องอยู่นะ ดูดีจัดเลยอ่ะ โอ้ดูดี skin นี้สวยมากหน้าเปหน้าเปนะครับ และอีกหนึ่ง skin ครับ Plague Doctor ครับอ่า เรียกว่าไม่รักษาฮะแพ้โรคระบาดแทนแล้วกันนะครับผมอืมโอ้โหมีนี่ด้วยอันนี้เอามาใช้เป็นอาวุธได้ไหมฮะตีทีละเพิ่ม damage อะไรอย่างงี้นะครับก็สวยนะ skin นี้ก็ถือว่าสวยอยู่ก็มาขายใน shop นะครับถือว่าดูดีถือว่าดูดี นะครับผมแล้วก็เซนต้าอันนี้เราเห็นไปแล้วนะครับ skin แรกเลยนะครับอืม สวยอยู่ถ่ายรูปบอลหน่อย ว้าวโอ้โหมีลายด้วยสมก็เป็นนักดาราศาสตร์นะครับ Victory Pose อ๋อท่าที่อ่านหนังสือนั่นเองอ่ะ แล้วเรามาดูกันหน่อยในส่วนของ skin ใหม่ครับ skin Mystic ครับอ่าในส่วน skin Avenger ครับของ Tracer นั่นเองอ่ามาดูว่ามีอะไรสวยๆบ้าง
It's time to save the realm.
ถือว่าดูดีอยู่ซึ่งปืนแต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับแต่นี่ผมหยิบมาให้ดูอันหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นร่างร่างสุดยอดร่างเลเวลสูงสุดนะครับอ่ะตอนยิง อ่าจะมีแสงเลเซอร์จากปืน อ่าค่อนข้างสวยอยู่
I fought slimes more fearsome than you.
ตอน blink ล่ะ
All right!
เหมือนจะมีมีเสียงปะ นิดหน่อย นิดหน่อย
Look at me go!
ใช่ไหมอ่ะยิงไป ultimate ล่ะ
Wait till I tell Em about that one.
ลองโยน ultimate ดูสิว่าจะเป็นยังไง อุ้ย ว้าวมีเอฟเฟกต์ด้วย อืมก็ปกติ skin Mythic ก็จะมีเอฟเฟกต์อยู่แล้วเนาะ ตีแล้วมีเสียงอะไรไหมไม่มีเนาะอืมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ เอ่อ skin Mystic ในรอบนี้นะครับถือว่าสวยดีนะครับแต่สีสันสวยงามมากอันนี้ชอบ <laughs> ultimate ก็ถือว่าชัดเจนโยนติดคือรู้แน่นอนว่าติดแน่นอนครับเพราะว่าค่อนข้างชัดมากเนี่ยโยนติดนี้ก็นะ เหมือนเหมือนมันกว้างขึ้นด้วยครับเพราะว่ามีเอฟเฟกต์ <laughs> โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ skin Mystic ในรอบนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับครบเครื่องครบครันกันไปในส่วนของ skin ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Battle Pass แล้วก็ skin ใหม่ที่จะมาขายกันนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สวย มากๆนะโดยส่วนตัวคิดว่าสวยมากนะครับแล้วก็อีกสักนิดนึง มันจะมีในส่วนของโหมด Arcade นะครับนี่ครับ Defeat the Demon Lord นะครับก็น่าจะเป็นเหมือนโหมดที่ต่อสู้กัน สี่ต่อหนึ่ง นะครับซึ่งผมก็ลองวิ่งเข้าไปดูแล้วก็เหมือนแบบมีการเก็บพวกแบบไอเทมพิเศษไอเทมเสริมอะไรต่างๆนะครับก็ต่อสู้กันก็คือไอฝั่ง Demon ก็น่าจะเป็นไรฮาร์ดนั่นเองที่เหลือก็เป็นตัวละครอื่นที่มาในส่วนของตัวนี้นะครับที่อยู่ใน Battle Pass อะไรอย่างนี้ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ โหมดน่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับในส่วนของรีวิวในส่วนของ Battle Pass ใหม่ล่าสุด แล้วก็สกินใหม่ล่าสุดนะครับของ Overwatch 2 ซีซั่นที่ ห้า นะครับ กับเซิร์ฟ test ก็ขอบคุณทาง Blizzard ด้วยนะครับ ที่ให้เรานี่นี่อันนี้ผมบอกอ่าเมื่อกี้บอกไปแล้ว <laughs> ที่เออที่ให้เราได้เข้ามาได้ test ได้เอามาให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆ โอเคประมาณนี้ละกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงครับ สวัสดีครับ